สวัสดีกันนะครับ ก็วันนี้มาบ้านลูกค้านะครับ มาบ้านลูกค้าแล้วก็มาเจอแอร์ด้านบน เดี๋ยวเราจะนำพาไปดูนะครับ นี่คือตันนะครับแอร์ตันนะครับ แต่เพื่อนๆที่มีแอร์ก็อย่าลืมนะครับ6 เดือนล้างครั้งนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับ สภาพแอร์ ตัวนี้เป็นมิตซูนะครับ มิตซู รหัสMS 24นะครับ ก็คือ 224VF ก็คือเป็น แอร์ ขนาด 24,000 BTU นะครับ เดี๋ยวถอด ออกมาดูนะครับ ก็กล้องอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดู เดี๋ยวดูพัดลมโบก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ โอเคขอบคุณครับ แบนเล็กนะครับ ต้องมีแบนเล็กนะครับ ตอนนี้มันจะเขียนไว้นะครับ ขวาหรือซ้ายนะครับ ขวาหรือซ้ายบนหรือล่างนะครับ ของมิตซูจะเขียนไว้นะครับ <coughs> กดมานะครับ กดออกนะครับ กดออกแล้วก็ดึงออกนะครับ ดูสภาพด้านในนะครับ แล้วก็ดูสภาพ ด้านบน นะครับ ถ่ายรูปไปด้วยอาจจะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับทำยากเลยนะ กดออกข้างนะครับ ดันข้าง เดี๋ยวดูนะครับ ด้านในนะครับ บริเวณนี้นะครับ มันจะเป็นวุ้นนะครับ มันจะเป็นวุ้น ถ้าแอร์ ไม่ค่อยได้ล้างครับ เดี๋ยว น็อตตรงนี้หนึ่งครับ แล้วก็สองนะครับ แล้วก็สามครับ แล้วก็ดึงนะครับ ไล่ก่อนนะครับไล่ก่อนนะครับไล่ก่อนใช้มือนะครับอย่าฝืนนะครับ แล้วก็ด้านบน <coughs> ล็อกด้านบน ดูนะครับ ในรางนะครับ ก็คือมีน้ำเต็มอยู่ประมาณนี้ก็แสดงว่า ตันนะอาการน้ำรั่วนะครับตอนนี้ น้ำรั่วนะครับ ตอนนี้ครับท่อน้ำทิ้ง ฝั่งนี้ ท่อน้ำทิ้งฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายมือ อันนี้นะครับดูวุ้นเป็นวุ้น เป็นวุ้นนะครับ เป็นคราบวุ้น นะครับเป็นคราบวุ้น เดี๋ยวดู นะครับเป็นวุ้นนะครับ นี่คือเป็นวุ้นนะครับ ดู ผงกระรอกครับ ผงกระรอกนะครับ ประมาณนี้ต้องใช้น้ำยาช่วยนะครับเดี๋ยวถอดผงกระรอกมาออกมานะครับแล้วทำความสะอาดพ่น แล้วก็ตัวนี้นะครับพ่นน้ำยาช่วยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดฉีดทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าหนักเลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมล้างแอร์กันด้วยนะครับ8 เดือน 6 เดือนล้างสักหนนะครับขอบคุณครับ